สวัสดีครับวันนี้เรา มาพบกับยอดมวยอีกหนึ่งคน ชื่อฉัตรชัยน้อย ศิษย์เบญจมะวันนี้เราจะมาถามเขาว่า ค่าตัวในการชกมวยที่เยอะที่สุด ในชีวิต และค่าตัวเท่าไหร่และ เป็นการชกกับใครสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ไหนเนี่ย
นี่ติดโควิดอยู่ครับแย่เลยแพ้เลยแพ้น็อกเลยโควิด
โอเคสอบถามหน่อยว่า ชก
ครับผม
กับใครได้ค่าตัวเยอะที่สุดอันดับแรกชกกับใครครับแล้วก็ค่าตัวเยอะที่สุดเท่าไหร่ที่ไหนศึกไหน
ชกกับธงชัยต่อศิลาชัย
อ๋อ
รู้จักกันไหมน่ะ
มหาหินไง
โอ้ รุ่นเก่าเลยรุ่นเก่าเลย
มหาหินธงชัยต่อศิลาชัย
ราชดำเนินเวทีราชดำเนิน
ไปที่ราชดำเนินอ้าว
ปีแล้ววะ ชิน
รู้จักไหมเนะ
19 18 19ปีละ
ครับผม เป็น
80,000 บาท 80,000 บาทครับผม
80,000 บาท
ศึกวันทรงชัย
ชกคู่ไหนจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้
18 19 ปีแล้วผมก็แก่แล้วเนาะ จำไม่ได้
จำได้
<laughs> ครับผม
โอเคถ้าฝากถึงตอนนี้ด้วยครับอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่เซี่ยงไฮ้ครับ
ทำอะไร
สบายสบายไปไม่อยากให้ใช้คำว่าสบายดีสบายไปนอนทั้งวัน
ทำไม
จะเดือนแล้วติดโควิดครับ
ไม่ได้ติด
คนอื่นเขาติดกันเราก็ติดอยู่ในบ้านโควิด
ช่วย อ๋อ
ครับผม
ไปทางไหนเนี่ยทางนี้ บ้าน
ชั้นบนชั้น 7ทุกวัน
เหรอโอเคพบกันฝาก
ครับผม
พบกัน ครั้งหน้า
พบกันครั้งหน้า
ขอบคุณครับ
ครับคุณครับสวัสดีครับ